เฮ้ยเดี๋ยวคุณ ทางนี้เราผ่านมาแล้วนะ
แต่ข้าว่ายัง
ยังอะไรล่ะ ก็ฉันทำสัญลักษณ์ บ่วงใบไม้เอาไว้ เผื่อว่าคุณพาฉันหลงแล้วคุณก็พาฉันหลงจริง
ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็จงนำทางไปเสียเอง ไปสิ
เนี่ยเวลาอยู่ป่าแล้วมันหลงทิศหลงทางแล้วมันไม่มีเข็มทิศอ่ะมันก็ต้องดูดาวเหนือ
และไหนล่ะดาวเหนือของเจ้า
ก็นั่นไงดวงที่สว่างที่สุดอ่ะนั่นน่ะ
ใช่ที่ไหนกัน ดาวเหนือที่เจ้าว่าอยู่ด้านนู้นต่างหากเล่า
ก็ดาวเหนือยุคของคุณกับยุคของฉันมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้อาจจะเป็นเพราะพายุสุริยะหรืออะไรก็ได้อธิบายไปคุณก็คงไม่เข้าใจหรอก <laughs> โอ๊ย
แม่บัวแม่ จักลุกขึ้นได้หรือยัง
รู้แล้วนะ
เจ้านี่สะเพร่ายิ่งนะ เดินแค่นี้ก็สะดุดหินล้ม สมควรมาโอหังใส่ข้าหรือไม่
ช่วยนิดนึงก็ไม่ได้มันเจ็บนะ
เจ้าจะโกรธเคืองข้าย่อมได้ แต่ข้าจะไปกับเจ้า จนกว่าเจ้าจะหาทางกลับบ้านได้ เร่งเดินทางกันต่อเถิด
เดี๋ยวไม่ไปไม่ได้หรอพักก่อนคืนนึงไม่ได้หรอไปพรุ่งนี้เช้าไม่ได้หรอเหนื่อย โอ้ย
ถ้าเช่นนั้นก็ย่อมได้ เจ้ารอข้าที่นี่ ข้าจะไปหาฟืนมาก่อไฟให้
รีบไปรีบกลับนะอย่าหลงอีกนะ ออกจานอยากไปหาฟืนด้วยอ่ะ เดินมา2 วันได้แล้วมั้งเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงอ่ะ ฉันจะมีวันกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ไม่รู้โดนหลอกหรือเปล่า เดินป่าไม่รู้หลงหรือเปล่าด้วยซ้ำอ่ะเหนื่อยด้วยหิวด้วยอ่ะ เฮ้ย ออกจัน มันต้องเป็นบ้านของคนที่เราตามหาแน่ๆเลยเย้ ได้กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวก่อน ระวังตัวให้ดี เราไม่รู้เป็นเรือนของผู้ใด
ก็ต้องไปดูสิ รีบไปดูกันเถอะ น่าจะมีของกินด้วยดูดิมีควันออกมา
แม่บัว แม่บัวไปเดี๋ยวก่อนแม่บัว
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมคะ
แม่บัว ระวังให้ดี เราไม่รู้ว่านี่เป็นเรือนผู้ใดกัน ตามข้ามา
ฮัลโหล
แม่บัวแม่บัว
เฮ้ย หนังสือแบงคอก นี่ไง ที่ฉันอยู่อ่ะ
เฮ้ย นี่มัน เครื่องมือประหลาดใดกัน
โคมไฟ ยุคฉันอ่ะเขาไม่ใช้ตะเกียงกันแล้วเขาใช้โคมไฟกัน
แม่บัว
โอ๊ย
อย่าไปแตะต้อง นี่อาจเป็นกับดักก็เป็นได้
อันนี้มันเครื่องทำกาแฟ คุณรู้ไหม ตั้งแต่ฉันมาเนี่ยฉันไม่ได้กลิ่นกาแฟมานานเท่าไหร่แล้วดมหอมแค่ไหนอะ อุ้ย
แม่บัว
เสื้อผ้า เสื้อผ้าเด็ก คืออะไร
แม่บัว เฮ้ย ระวังตัวให้ดีเถิด นี่อาจเป็นเรือนของนักฆ่าก็เป็นได้ เฮ้ย แม่บัว นี่มันปืนใหญ่
นี่มัน telescope กล้องโทรทัศน์หรือว่ากล้องดูดาวอะแหละ ดูดิมันจะมีเลนส์อยู่ตรงนี้
อย่าแตะต้องของพวกข้าออกไป คุณนี่เองอะ
ท่านคือ ท่านผู้รู้กันนั้นหรือ
กาแฟครับ นี่ครับ
ขอบคุณ
กาแฟขอรับ
ในรูปนี่คือกรุงเทพในยุคสมัยของคุณเหรอคะ เปลี่ยนไปจากยุคสมัยของฉันเยอะเลย
ใช่ แต่มันไม่ดีขึ้นหรอก กลับแย่ลงเสียด้วยซ้ำ ผมจึงได้หาทางหนีมาที่นี่ไง แล้วคุณอ่ะมาจากปีไหน
2543 ค่ะ คือฉันตกน้ำมาแล้วก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร ฉันก็โผล่มาที่ยุคอยุธยาค่ะ
ท่านมีวิธีส่งนางกลับยุคของนางหรือไม่ขอรับ
แล้วผมจะรู้ได้ยังไง ว่าคุณจะไม่ทำห้วงเวลาปั่นป่วน
หมายความว่ายังไงคะ
ในอนาคต ห่างไกลจากยุคที่คุณจากมาเสียอีก มีสิ่งหนึ่งที่ผู้คนปรารถนาอยากครอบครอง และถ้าใครควบคุมมันได้ ผู้นั้นก็จะมีอำนาจเหนือใคร
สิ่งที่คุณพูดถึง คือเวลาเหรอคะ
ใช่ ผมค้นพบวิธีการเดินทางข้ามห้วงเวลาได้ในที่สุด แต่ แค่คุณย้อนเวลากลับไปแค่เพียงเสี้ยววินาทีก่อน ชะตาชีวิตของใครบางคน อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเลยตลอดกาลก็ได้
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม